มาแล้วครับ มาแล้วตอนนี้ ผมก็มาอยู่ใน ป่าแถวๆบ้านนะครับ ป่าแถวๆบ้านครับ นี่ก็เป็น ป่าครับบริเวณป่า ซึ่งอาชีพที่นี่ที่เขาทำกันนะครับ ส่วนมากจะเป็น ทำไร่ทำสวนครับ ครับ มันจะเป็นป่าอย่างเงี้ย ซึ่งช่วงนี้มันจะเป็นอ่ากอลวก อ่าเป็นขุยนะครับ ขุยซึ่งมันจะเปลี่ยนอ่าเหมือนจะตายแล้วครับ ขึ้นมาใหม่ไงฮะ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมก็เดินมาทั้ง ประมาณ สามชั่วโมงครับ ผมเดินเข้ามาดูในป่าตรงนี้ นี่ก็เป็นลักษณะป่านะครับ แถวบ้านผมนะ มันจะมี ภูเขาบริเวณใกล้ๆนะฮะ นี่ครับ เดินมาเรื่อยๆแล้วนะฮะเดินมา ลักษณะก็จะเป็นยังไงฮะ ส่วนที่เป็นทางแบบนี้อ่าคนแถวนี้เขาจะเรียกว่าทางคนเดินครับ ทางคนเดินในป่านะครับ มันจะเป็นทางเล็กๆผมดูแล้วมันสวยดีนะครับ ก็จะเป็นทางเล็กๆประมาณนี้แหละครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเดินไปตรงไหนครับ นี่ลักษณะป่านะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขา อ่าบ้านผมมันติดกับ ชายแดนพม่าเลยนะครับ ครับผม สามารถแวะไปเที่ยวได้แต่ว่า ต้องระวังระเบิดครับระเบิดของอ่า ชาวกะเหรี่ยงเคนอยู่ครับซึ่งมันอยู่ ตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับ แต่ว่าผมก็รู้จักเขากันอยู่บ้างครับเพราะผมจะข้ามไปฝั่งนู้นก็ อ่าผมก็จะไปหาน้าคนหนึ่งซึ่งผมรู้จักดีครับ อ่าเป็นเป็นอยู่ใน ใน ใน ไอในกลุ่มของกะเหรี่ยงตรงนั้นนะครับของเคนอยู่ครับ ผมรู้จักอยู่ครับ ซึ่งอ่าก็ข้ามไปเที่ยวฝั่งนู้นก็จะไปดู อ่าเป็นแบบหญ้าสีเขียวครับเป็นแบบ หิ่งห้อยหญ้าสีเขียวอ่าในยามกลางคืนมันจะสว่างมากครับก็จะไปดูส่วนแถวนู้นต้นไม้ใหญ่เยอะมากครับ ซึ่งอ่า ชาวกะเหรี่ยงพวกนี้ครับเขาจะอนุรักษ์และดูแลป่าอย่างดี เขาจะ เขาจะรักมากครับ ใครห้ามเข้าใกล้เขตของเขาครับซึ่ง มันมีกับระเบิดอยู่ที่นั่นนะครับเขาจะตั้งไว้คนที่ไม่รู้อิโนอิเนเดินทางเข้าไปเนี่ยสามารถโดนระเบิดได้เลยครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะผมก็เคยโดนไปจนทำให้ เกิด เสียชีวิตนะครับ เสียชีวิตที่ป่า อ่าขาขาดไปนะครับ ไปโรงพยาบาลไม่ทันเพราะว่าจากบ้านไปโรงพยาบาลประมาณสามสิบกว่ากิโล ไปได้ยังไม่ถึง อ่าสิบห้ากิโล อ่าเสียชีวิตซะก่อนเนื่องจาก การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ มัน มันไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ ก็เลยทำให้ เกิดการสูญเสียในครั้งนั้นไปครับ อ่าระยะเวลาก็ประมาณหลายปีแล้วครับสิบกว่าปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วครับที่เขา ที่เขาเสียไปครับ ซึ่งตอนนี้น้าผมว่าคนที่อยู่ทาง อ่าไม่ใช่น้าครับก็คือผมเรียกศักดิ์เขาว่าเป็นน้าที่ผมรู้จักในชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับเขาก็จะคอยพาคอยสอนอะไรหลายๆอย่างในวิถีชีวิตของเขาครับ ซึ่งถ้าผมมีโอกาสอะผมจะได้เดินทางไปที่นั่นแน่นอนครับ แล้วผมจะทำ วิดีโอหรือว่าเรื่องราวดีๆจากที่นั่นมาฝากกันนะครับ อ่า วิดีโอวันนี้ก็ ผมได้มาดูป่าเป็น ย่อยๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมาบอกเต็มในฉบับ ต่อไปนะครับ ก็คือเป็นเป็นตอนต่อไปแล้วกันครับ เดี๋ยวผมมาค่อยๆให้ดูป่าที่นี่นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ